ข้าพเจ้าเองตอนแรกไม่รู้ว่าไลออนเป็นยังไง ก็นึกไม่ออก ไม่รู้ว่าไลออนเป็นอะไร เป็นสมาคมอะไร ตอนแรกคิดว่าเป็นคณะพวกละครสัตว์ นึกว่าจะมาแสดง ก็ไม่ทราบ หรือไม่ก็เป็นพวกนิยมไพรที่ไปซาฟารีในแอฟริกา ที่หลังมาเห็นเขาทำงานทำการ เขามีงานที่ดี เช่นตั้งแต่แรกๆทีเดียว ก็คือโครงการสายตาที่ได้ช่วยคน อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีของไลออนได้ทำมาตลอด 20 ปี ซึ่งนับวันจะทำได้มากขึ้น ก็เลยเห็นว่าทำประโยชน์ร่วมกันอย่างนี้เพื่อสังคมเป็นของดีจึงเลื่อมใสไลออน พระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในพิธีฉลองการสถาปนาสโมสรไลออนในประเทศไทย ครบรอบ 20 ปี 20 ตุลาคม 2522
ประวัติการก่อตั้งสโมสรไลออนท่ามะกาการ สโมสรไลออนท่ามะกาการกาญจนบุรี ประกาศก่อตั้ง เมื่อวันที่ 9 ธันวาคม พุทธศักราช 2547 โดยผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ไลออนพงศักดิ์ เกศสวัสดิวงศ์ Guiding คือ อดีตผู้ว่าการไลออนสากลภาค 310D ไลออนส์วิสุทธ์อุ่นแสงจันทร์ และประธานเขต 14 ไลออนส์ถาวรสงเคราะห์ สโมสรพี่เลี้ยงขณะก่อตั้ง สโมสรไลออนส์ท่าเรือพระแท่น กาญจนบุรี และมีสมาชิกที่อยู่ในชาร์เตอร์บัตร 46 ท่าน ประวัติการก่อตั้งสโมสรได้เริ่มจากแนวคิดของพวกมิตรสหาย และไลออนถาวรสงเคราะห์ มีความคิดว่าทุกสโมสรไลออนเป็นจุดรวมของทุกสมาชิก คือจะต้องยึดถืออำเภอเป็นที่ตั้งเป็นสำคัญ จึงได้ใช้ชื่ออำเภอท่ามะกา เป็นจุดศูนย์รวมพลังก่อตั้งขึ้น โดยมีสมาชิกร่วมปรึกษาเรื่องการก่อตั้งสโมสรไลออนส์ใหม่ 9 ท่าน ดังนี้ 1. ไลออน ร้อยตรีณรงค์ แสงสุริยง อดีตผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี 2. ไลออน พินิจปันทโชติ อดีตผู้ช่วยสรรพากรจังหวัดกาญจนบุรี 3. ไลออน ถาวรสงเคราะห์ 4. ไลออน ประยูนแดงท่าไม้ 5. ไลออน อนันทัศนพิญโย 6. ไลออนสมเจต ภูริวัฒน์ 7. ไลออนชิด ศิลปะกาญจนมาลัย 8. ไลออน กำนันปรเมศโพธารากุล 9. ไลออนกำนันวีรชัย วีระวงศ์ เริ่มก่อตั้งปีบริหาร 2547 2548 2549 ไลออนวีรชัย วีระวงศ์ เป็นนายกก่อตั้งสโมสร ปี 2549 ถึง 2550 ไลออน พันเอกศักดิ์ชาย กาญจนธนาคร ปี 2550 ถึง 2551 ไลออน อนันต์ทัศนพิญโย ปี 2551 ถึง 2552 ไลออน แดง พิมพ์น้อย ปี 2552 ถึง 2553 ไลออน บัณฑิต รอยเรืองพาณิชย์ ปี 2553 ถึง 2554 ไลออน ยุทธนาหงวิชุลดา ปี 2554 ถึง 2555 ไลออน ประยูนแดงท่าไม้ ปี 2555 ถึง 2556 ไลออน นิตรดีฟักแก้ว ปี 2556 ถึง 2557 ไลออน ธนชวัน รงคพันนพร ปี 2557 ถึง 2558 ไลออน นิวัฒน์บุญเสนัน ปี 2558 ถึง 2559 ไลออน ดาราเหลืองประเสริฐ ปี 2559 ถึง 2560 ไลออน พวงเพชร พัวพันพงศ์
ปี 2560 ถึง 2561 ไลออนถาวรสงเคราะห์ ปี 2561 ถึง 2562 ไลออนจรูญ ภัทรเวียงการ ปี 2562 ถึง 2563 ไลออนร้อยตำรวจโทอังคารเนตรเจริญสิริสุข ปี 2563 ถึง 2564 ไลออนอมรรัตน์สุวรรณมิสะ ปี 2564 ถึง 2565 ไลออนบุญเพ็ญเถื่อนสุคน ปี 2565 ถึง 2566 ไลออนดาบตำรวจสุชาตินุชนุ่ม กิจกรรมบริการในวันที่ 24 กรกฎาคม พ.ศ.
2565 ร่วมกับสภากาชาดไทยและวัดดอนขมิ้น ออกศูนย์บริการรับบริจาคโลหิต ในวันนั้นมีผู้สนใจให้การบริจาคโลหิตประมาณ 200 ยูนิต วันที่ 30 กรกฎาคม มอบรถวีลแชร์ให้กับนางเอมออน ตันชัยสวัสดิ์ วันที่ 5 สิงหาคม ได้รับเชิญจาก นายกเทศบาลตำบลท่ามะกา พลตำรวจเอกนทีวงศ์ปัญจะ ให้เป็นวิทยากร ให้ความรู้กับนักเรียน 50 คน ผู้ปกครอง 40 คน เกี่ยวกับโครงการพลเมืองดีวิถีประชาธิปไตย ในขณะเดียวกันได้ให้ความรู้สโมสรไลออนคืออะไร วันที่ 15 พฤศจิกายน ได้เยี่ยมผู้ป่วยติดเตียงพร้อมมอบถุงยังชีพให้กับนายนุชอินตะฟู่ บ้านเลขที่ 36/2 หมู่ที่ 7 ตำบลหวายเหนียว อำเภอท่ามะกา วันที่ 30 ตุลาคม กิจกรรมวันไลออนสากลบริการพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี กิจกรรมได้จัดขึ้นที่จุดชมวิวสันเขื่อนแม่กลอง วันที่ 12 ธันวาคม มอบรถวีลแชร์และอุปกรณ์ช่วยเดินให้กับนายสัญญาแซ่โง้เป็นผู้ป่วยโรคมะเร็งและเป็นผู้ป่วยติดเตียง วันที่ 17 ธันวาคม เข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามในหนังสือสารานุกรมไทยในระดับภาคที่โรงเรียนนาคประสิทธิ์ วันที่ 30 พฤษภาคม ร่วมประชุมภาคครั้งที่ 3 ที่นิ้งหน่องรีสอร์ท วันที่ 15 มิถุนายน ร่วมกับสมาชิกในภาค 310D มอบเสื้อผ้าอุปกรณ์กีฬา เครื่องทำน้ำดื่มให้กับโรงเรียนอู่ร่อง อำเภอทองผาภูมิ จังหวัดกาญจนบุรี วันที่ 26 มิถุนายน มอบข้าวสารอาหารแห้งให้กับผู้ป่วยติดเตียง หมู่บ้านโคกตะบอง อำเภอท่ามะกา จำนวน 4 หลังคาเรือน โดยทุกกิจกรรมที่ผ่านมาในปีบริหาร 2565 ถึง 2566 ขอขอบคุณคณะกรรมการบริหารสโมสรไลออนท่ามะกาการเป็นอย่างยิ่งที่ช่วยสนับสนุน และได้ร่วมทำกิจกรรมบริการอย่างมากมายจนทำให้สโมสรไลออนท่ามะกาการเป็นที่รู้จักในชุมชนเป็นอย่างดี